ลองนึกภาพดูนะครับว่าเรากำลังทำงานกับเพื่อนร่วมกลุ่มอยู่ หลังจากการกินหม้อไฟที่สุดอร่อยมาครับ แต่แล้วอยู่ๆเนี่ยเพื่อนของเราก็บ่นปวดหัวขึ้นมา หลังจากนั้นไม่นานนะครับเพื่อนมันก็ล้มตึงลงไปช้ากระตุกกระตุกกระตุกระหว่างในเวลางานเลย กล้ามเนื้อของเพื่อนนี่ก็แข็งตึงตากระตุกดวงตาเขาเบิกโพลงที่ไม่ว่าเราจะเรียกเขาเท่าไหร่ว่าเป็นอะไรเป็นอะไร เพื่อนก็ไม่ตอบนะครับได้แต่แบบออกอย่างนั้น เราก็เลยตื่นเต้นมากทำอะไรไม่ถูกครับแต่ก็โชคดีที่ว่ามีเพื่อนอีกคนหนึ่งเนี่ยมันได้สติขึ้นมาก่อน เขาก็เลยโทรเรียกรถพยาบาลให้มาหามรับส่งผู้เคราะห์ร้ายนี้ไปด่วนนะครับ ซึ่งเมื่อได้มาถึงที่โรงพยาบาลนะครับ หมอก็ได้เอาเพื่อนผู้เคราะห์ร้ายผู้นี้เนี่ยไปเข้ารับการสแกนสมองโดยทันทีครับ เพื่อที่จะดูว่ามีอะไรผิดปกติอยู่ในหัวเขาหรือเปล่าที่ได้ไปกระตุ้นให้เขาเกิดอาการชักแบบนี้ฮะ และสิ่งที่แพทย์ได้เจอก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราทั้งหลายแหล่เนี่ยได้ชวนฮากแตกกันเลยครับ คำเตือนนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องราวที่น่าแหยะแล้วก็ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับคนที่กำลังกินข้าวอยู่โดยเฉพาะพวกลาบก้อยอะไรพวกนี้นะ ดังนั้นเองก็ขอให้เพื่อนๆไปกินอะไรกันมาให้เรียบร้อยก่อน ที่ถ้ากินอิ่มแล้วและพร้อมจะรับฟังกันแล้วแล้วก็เราก็มาเริ่มกันเลยกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยแอดจะขอเริ่มรายการด้วยให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูภาพสองภาพก่อนครับ ก็คือนี่เป็นภาพของสมองคนธรรมดา ส่วนนี่ก็คือเป็นภาพของสมองคนที่ได้เกิดโรคนี้ขึ้นมานะครับ ชวนหยะแหยงกันเลยทีเดียวใช่ไหมอยากรู้กันไหมครับว่าสมองของมันได้เกิดอะไรขึ้นมาเรามาฟังกัน โดยเรื่องราวที่แอดได้เล่ามาข้างต้นนี้นะครับมันจะเป็นเรื่องจริงเรื่องหนึ่งที่ได้เกิดขึ้นกับอาแปะคนหนึ่งในเมืองจีนฮะที่ในข่าวนี้เนี่ยเขาได้ให้ชื่อแค่ว่าแซลี่เพื่อเป็นการปกปิดตัวตนของอาแปะเขานะครับ ที่เนื้อหามันจะมีอยู่ว่าอาแปะนะครับแกก็ได้เข้ามาสู่โรงพยาบาลด้วยอาการของ tonic clonic seizures ครับซึ่งก็จะเป็นอาการลมชักแบบ advanced นะครับคือจะเป็นการรวมกันระหว่าง tonic กับ clonic ที่เพื่อนๆตอนนี้ก็คืองงเต็กกันไปแล้วมันคืออะไรนะครับเอาเป็นว่าอย่างนี้ฮะ tonic seizures เนี่ยมันก็จะเป็นอาการป่วยของคนที่กล้ามเนื้อเนี่ยจะแข็งเกร็งไปทั้งตัว คือเกร็งแบบท่อนไม้ท่อนหินเลยนะครับโดยเฉพาะบริเวณกล้ามเนื้อช่วงหลังแขนหรือว่าขาส่วน clonic seizures เนี่ยมันก็จะเป็นอาการผิดปกติของกล้ามเนื้อที่มันจะมีอาการกระตุกอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับหรือถ้าพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือชักกระตุกเป็นเจ้าเข้าเนี่ยแหละที่อาการเหล่านี้นะครับมักจะเกิดขึ้นบริเวณกล้ามเนื้อคอใบหน้าหรือว่าแขนฮะดังนั้นเองพอเอาสองอันนี้มารวมกันเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นการชักกระตุกแบบทั้งเกร็งทั้งชักอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งอาแปะคนนั้นเนี่ยก็ได้เป็นอย่างหนักมากเลยทำให้ทางแพทย์นะครับต้องหยุดการกระตุกของอาแปะนี้ให้ได้ก่อนที่พอหลังจากหยุดอาการกระตุกนี้ได้นะครับเขาก็ถามไถ่อาการอาแปะว่าเป็นยังไงมายังไงทำไมอยู่ๆถึงได้มีอาการลมชักแบบนี้ได้แล้วก็ไปพบกับความจริงที่น่าตกใจครับว่าไอการกระตุกชักครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่การลมชักครั้งแรกที่อาแปะเพิ่งมีนะครับแต่ถ้าว่าอาแปะแกเนี่ยได้เกิดอาการแบบนี้มาเป็นเดือนแล้วครับคือในทุกๆคืนหลังจากอาหารเย็นหรือว่าก่อนนอนนะครับ อยู่ๆเนี่ยอาแปะก็จะมีอาการชักกระตุกแบบนี้แล้วก็ล้มตึงลงเลยครับซึ่งเมื่อเล่าอาการจบเนี่ยหมอก็จัดแจงเลยครับจัดแจงชี้นิ้วบอกอาแปะเอากระบาลเองไปเข้าเครื่อง ซี ที สแกนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวหมอจะตรวจดูว่ามันมีอะไรผิดปกติในหัวอาแปะหรือเปล่าที่เมื่อสแกนตรวจสอบอะไรผลออกมาเสร็จปุ๊บนะครับหมอก็ต้องอึ้งเลยครับเพราะว่าในหัวสมองของอาแปะเนี่ยมันจะมีอะไรที่ค่อนข้างไม่เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปนะครับคือตามระหว่างเนื้อเยื่อสมองของอาแปะนะครับมันจะมีจุดขาวๆให้ได้เห็นเล็กๆๆๆเต็มเลยซึ่งอาการนี้นะครับเขาจะเรียกว่า intracranial calcification ซึ่ง intra หรือว่า intra ในภาษาละตินนะครับมันก็จะแปลว่าด้านในครับ crania หรือว่า cranius นะครับมันก็มาจากภาษากรีกที่แปลว่ากะโหลกส่วนคำว่า calcification ก็คือการจับตัวกันของแคลเซียมที่มันก่อกันจนกลายเป็นหินปูนนั่นเองนะฮะที่เมื่อเอาสามคำนี้มารวมกันแล้วเนี่ยมันก็จะมีความหมายว่าภายในเนื้อเยื่อสมองของอาแปะนี่นะครับมันได้มีแคลเซียมอะที่ได้ไปจับตัวกันกลายเป็นก้อนเล็กๆอยู่ในสมองของอาแปะอยู่หลายจุดเลยครับหมอก็เลยบอกอาแปะว่าอาแปะเอ้ยอ้วว่าลือมารักษาตัวที่โรงพยาบาลก่อนดีไหมซึ่งถ้าเป็นเพื่อนๆเพื่อนๆคงจะตอบตกลงเลยใช่ไหมครับเพราะอาการแปลกๆแบบนี้เนี่ยถ้าหากทิ้งไว้มันจะเกิดอันตรายได้แต่ถ้าว่าอาแปะนะครับบอกอ้วอ้วหมายอ้วหมายอ้วจะกลับบ้านหมอก็เลยถามอ้าวทำไมอ่ะพวกลืออย่ามาหลอกอ้วเลยลือจะมาขูกรีดตังอ้วใช่ไหมอ้วบอกจี้อ้วไม่มีตังหรอกลือปล่อยอ้วกลับไปบ้างแบบนี้อาแปะผู้นี้นะครับก็เลยปฏิเสธการรักษาของหมอหลังจากนั้นก็เดินออกจากโรงพยาบาลแบบไม่ใส่ใจใยดีหมอเลยครับแต่ถ้าว่ามันก็ไม่ใช่ว่าการปฏิเสธว่ามันไม่มีโรคแล้วมันจะไม่เกิดอาการอะไรขึ้นไงพอผ่านไปสักระยะหนึ่งนะครับ อาการของอาแปะเนี่ยก็ได้เริ่มกำเริบขึ้นอีกหนักขึ้นกว่าเดิมเป็นลมชักหนักขึ้นอีกฮะที่เพื่อนคนนี้เนี่ยก็ต้องพามาโรงพยาบาลหลังจากนั้นหมอก็ต้องเอาอาแปะมาสแกนหัวอีกรอบนะครับที่ตอนนี้เนี่ยหมอก็ได้เจออะไรที่แปลกขึ้นกว่าเดิมอีกอย่างหนึ่งครับนั่นก็คือก้อนซีสนั่นเองที่มันเพิ่มมาอยู่ในหัวสมองของอาแปะแบบเพียบเลยนะครับซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่าไอ้ก้อนซีสนี่เนี่ยมันคืออะไรซีสนะครับมันจะเป็นเหมือนกับถุงน้ำที่ได้เกิดขึ้นบริเวณเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายนะครับที่ข้างในถุงนั้นเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องมีแค่น้ำฮะคืออาจจะเป็นมีอากาศหรือว่าเป็นของต่างๆผิดแปลกอย่างเช่นไขมันหรือว่าอื่นๆได้ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับว่ามันจะเป็นซีสชนิดไหนเลยนะครับซึ่งสาเหตุของการเกิดซีสนี้เนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายมากครับและผลของการเกิดซีสมันก็มีหลากหลายเช่นกันแต่ที่แน่ๆคือถ้าทิ้งเอาไว้เนี่ยมันจะเกิดอาการอักเสบแล้วก็เป็นอันตรายต่อสมองได้ครับดังนั้นนะครับทางแพทย์ก็เลยได้ให้ยารักษาการอักเสบกับอาแปะเอาไว้ก่อนเพื่อไปบรรเทาอาการอะไรพวกนี้นะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยที่สำนักงานหนึ่งของอีกฟากโลกหรือว่าที่อเมริกานะครับ มันก็ได้มีพนักงานคนหนึ่งโทรมาลางานครับบอกว่าเขามีอาการอาหารเป็นพิษอยู่ที่บ้านฮะซึ่งทางบริษัทก็คงคิดว่าเดี๋ยวอาหารเป็นพิษคงจะฮากแตกฮากพุ่งสักพักแล้ววันพรุ่งนี้คงจะกลับมาแล้วมั้งไม่เป็นไรอะไรหรอกแต่ทว่าในวันต่อมานะครับชายคนนั้นเนี่ยเขากลับไม่ได้มาทำงานอีกเลยครับเพราะว่าหลังจากที่เขาวางสายไปสักพักนะครับชายคนนี้เนี่ยก็ได้ล้มชักตึงกระตุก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 เหมือนกับอาแปะคนที่แล้วเลยที่เขาทำให้ต้องเดือดร้อนคนในบ้านนะครับนำเขามาโรงพยาบาลกันซึ่งเมื่อมาถึงโรงพยาบาลนะครับครอบครัวเขาก็ได้บอกกับหมอว่าหมอคะหมอคะลูกชายของอีฉันเนี่ยตอนนี้มันเป็นอาการลมชักใหญ่แล้วค่ะหมอก็เลยถามว่าเออก่อนหน้านั้นลูกชายคุณเคยมีอาการอะไรมาก่อนหรือเปล่า ก็เหมือนก็จะมีนะคะ คือแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยลูกชายของฉันก็บ่นว่ามีอาการแปลกๆอยู่ตรงบริเวณขาหนีบสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่อีฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรมากแล้วนะคะ เพราะเห็นเขาก็เป็นวัยรุ่นไงคงไปเด้งหน้าเด้งหลังมาเยอะก็เลยปวดขาเป็นธรรมดา แต่ถ้าว่าอยู่ๆเนี่ยวันนี้อาการของลูกชายฉันมันก็เกิดแย่ลงค่ะ คือเขาเป็นลมชักเนี่ยแหละอีฉันก็ไม่รู้มันเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเมื่อหมอได้รับเรื่องแบบนี้มานะครับ หมอเอาเรื่องไปพิจารณาเลย แล้วก็พบความผิดปกติอีกอย่างของชายคนนี้ครับ ก็คือนอกจากที่ชายคนนี้เขาจะมีอาการชักกระตุกแล้วเนี่ย บริเวณตาขวาของเขานะครับ มันก็จะบวมตึงขึ้นอย่างชัดเจน ที่มันก็จะไม่ได้บวมมาจากการโดนชกต่อยอะไรแบบนี้นะครับ แต่เหมือนกับว่ามันจะเป็นการบวมที่มีความบาดเจ็บมาจากข้างในลูกตานะฮะ หมอก็เลยเห็นว่ามันแปลกมากเลย ก็เลยได้นำตัวของลูกชายคนนี้นะครับ ไปเข้าเครื่องสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ฮะ ที่มันจะเหมือนกับเครื่องสแกนที่มันเป็นอุโมงค์เนี่ย ยัดหัวลูกชายเข้าไปแล้วก็ไปถ่ายภาพสมองครับ และผลจากภาพสแกนนั่นเองนะครับ หมอก็ไปเจอกับก้อนซีสอีกแล้วครับ อยู่เพียบเต็มสมองชายคนนั้นเลยดังนั้นเองผู้แพทย์คนนี้นะครับก็เลยได้ทำเหมือนเดิมครับ คือให้ยารักษาแก้อักเสบไปก่อน เพราะกลัวว่าไอ้ก้อนซีสเนี่ยมันจะไประเบิดตุ้มและทำให้สมองอักเสบนะครับ ซึ่งเมื่อมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมว่าทำไมอีสองเคสนี้เนี่ยมันถึงได้มีซีสขึ้นในสมองกัน แต่ก่อนจะไปไขปริศนานะครับแอดขออีกนิดนึง ขอไปฟังเคสที่สามกันก่อน เป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่มีนามว่าเรเชลครับ ที่เรื่องของเธอนี้เนี่ยจะค่อนข้างแปลกไปจากสองชายที่ได้มีอาการชักกระตุกนี้หน่อยฮะ คือว่าเธอก็มีอาการทางสมองเหมือนกัน แต่ว่าจะไม่ได้เกิดอาการชักกระตุกชักเกร็งอะไรแบบนี้นะครับ มันจะเป็นอาการของการที่เธอเนี่ยได้เห็นภาพหลอนแล้วก็สูญเสียการทรงตัวครับ และบางทีเธอก็เล่าว่าเธอเกิดอาการอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเออเอองงงคืออยู่ๆเนี่ยก็เห็นว่าหน้าจอมอนิเตอร์ของคอมพิวเตอร์นะครับมันเลื้อยขึ้นมาได้ หรือว่าจำไม่ได้ครับว่ากุญแจเนี่ยมันต้องใช้กับประตูยังไง ซึ่งอันนี้แอดต้องขอบอกก่อนนะครับว่าเธอไม่ได้ไปพีอะไรเขียวๆมานะ เพราะแบบแหมพอบอกของเลื้อยปุ๊บนี่หลายๆคนคิดไปแบบเป็นของเขียวอย่างเดียวเลย ซึ่งด้วยความที่ว่าเธอสติไม่ดีแบบนี้เองนะครับ มันก็เลยได้ทำให้แม่สาวคนนี้เนี่ยต้องเข้าออกรักษาอยู่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเป็นว่าเล่นเลยครับ คือเดินเข้าออกประมาณปีละสิบครั้งนะ ที่แต่ละครั้งซึ่งเธอได้ไปหาหมอนะครับ หมอก็รู้แหละว่าเธอเนี่ยมีอาการผิดปกติ ทว่าหมอก็ไม่ทราบสาเหตุครับว่าไออาการแปลกๆที่เธอเป็นอยู่เนี่ยมันมาจากไหนครับจนกระทั่งครั้งหนึ่งนะครับ หมอได้นำผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปเข้าเครื่องสแกนสมอง และพวกเขาก็ได้เจอกับก้อนอะไรประหลาดๆอยู่ตรงสมองส่วนซ้ายของด้านหน้าเธอนะครับ ที่มันจะมีรูปลักษณะเหมือนอะไรกลมๆแข็งๆประมาณไข่นกกระทาเลยนะครับ ซึ่งเมื่อเจอปุ๊บเนี่ยหมอก็ตีความไปเลยว่านี่มันต้องเป็นก้อนเนื้องอกแน่ๆเลย ก็เลยได้ให้แม่เรเชลนะครับ ได้นำผลตรวจอันนี้เนี่ยตรงไปยังแลบที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านเนื้องอกทางสมองแล้วก็มะเร็งอะไรพวกนี้ทันทีที่เมื่อไปถึงนะครับ พี่หมอที่อยู่ที่นั่นเนี่ยแกก็ไม่รอช้าครับ รีบจับเธอมาผ่าตัดเตรียมจะทำคีโมเคมีบำบัดอะไรกันเลย แต่ว่าพวกหมอเหล่านั้นนะครับก็ต้องหยุดเอาไว้ก่อน เพราะว่าเมื่อหลังจากที่ติผ่าเธอไปสักพักเนี่ยก็ปรากฏว่าไอ้ส่วนที่เขาคิดว่าเป็นเนื้องอกของเธอนะครับมันเป็นลักษณะที่มีเนื้องอกแปลกมาก คือหมอเขาได้อธิบายเอาไว้ว่าไอ้ก้อนเนื้อก้อนนั้นนะครับนอกจากว่ามันจะมีขนาดเท่ากับไข่นกกระทาแล้วเนี่ยมันก็ยังมีความเหมือนอื่นๆอีกด้วยครับทั้งความแข็งแล้วก็ความเห็นเป็นก้อนๆเด่นชัดซึ่งมันจะต่างกับอาการเนื้องอกเนื้อร้ายที่หมอแกได้เคยพบมามากนะครับเพราะว่าเนื้อร้ายส่วนใหญ่เนี่ยมันมักจะเป็นก้อนนุ่มๆเละๆแยะๆมากกว่าก้อนแข็งๆครับและที่สำคัญคือไอ้เนื้อมะเร็งเนื้อร้ายนะครับถึงแม้จะบอกว่าเนื้อเป็นก้อนๆนะแต่เวลามันโผล่มาทีเนี่ยมันก็จะไม่ได้โผล่มาเป็นก้อนๆแบบให้ตัดโชะเดียวง่ายๆแบบนี้นะครับทว่าจะมีลักษณะของการชอนไชเซื่องซึมไปตามเนื้อดีต่างๆของร่างกายนะครับที่หมอก็เล่าว่ามันจะยากมากต่อการผ่า แต่ทว่าไอ้ก้อนนี้เนี่ยมันก็มีลักษณะตรงกันข้ามกับที่หมอคิดไว้ทุกอย่างเลย ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับไอ้ก้อนเนื้อก้อนนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับก้อนเล็กๆที่เขาได้เจอกับสมองของชายสองคนก่อนหน้านะครับที่แอดบอกว่ามันเป็นก้อนซิสนั่นนะและรู้ไหมครับว่าอะไรที่อยู่ในก้อนซิสของบุคคลทั้งสามนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่า Taenia egg ซึ่งก็เป็นนามเพราะๆของคำว่าไข่พยาธิตัวตืดนั่นเองนะครับที่ก้อนซิสบางก้อนนี้เนี่ยมันก็ได้ฟักแตกออกมาเป็นตัวอ่อนแล้วด้วย แล้วก็ได้ชอนชินสมองของชายสองคนนั้นเรียบร้อยแล้วครับโดยไอ้ไข่ชนิดนี้นะครับเรามักจะพบได้ส่วนใหญ่อยู่ในเนื้อหมูที่ปรุงไม่สุกครับซึ่งสาเหตุที่ไข่มันได้เข้าไปอยู่ในสมองของคนทั้งสามนั้นได้ยังไงเนี่ยอันนี้ในข่าวก็ไม่ได้ระบุเอาไว้ชัดเจนนะครับมีเพียงแค่ข่าวของอาแปะนี่แหละที่ได้บอกว่าก่อนหน้านั้นนะครับอาแปะเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินชาบูหม้อไฟมากครับที่หม้อไฟจีนเนี่ยก็น่าจะเป็นสาเหตุเพราะว่าถ้าใครเคยไปกินหม้อไฟแบบจีนนะครับเขาจะมีน้ำซุปที่มันเป็นสีแดงๆปนกับพริกอยู่นั่นน่ะ และด้วยความที่มันแดงแบบนี้นั่นเองมันก็เลยไปปะปนกับเนื้อทำให้อาแปะมองไม่ออกนะครับว่าเนื้อไหนเขาได้ต้มสุกแล้วหรือว่าเนื้อไหนมันยังแดงๆพอดิบอยู่ครับก็เลยกินเข้าไปซึ่งก็เผอิญไปกินเนื้อที่มันดิบเข้าไปเนี่ยแหละก็เลยคงจะเกิดอาการพยาธิชอนชัยขึ้นไปวางไข่บนสมองแล้วก็ได้บู๊แตกหน่อเข้าในสมองของอาแปะนี่แหละครับซึ่งไอการที่มีพยาธิเหล่านี้เข้าไปชอนชัยยังสมองนะครับมันก็จะไปรบกวนทำให้สมองเราเนี่ยทำอะไรโกงโกงผิดต่างๆนานามากมายเลยอย่างเช่นอาการสูญเสียการทรงตัวบ้างสูญเสียความทรงจำบ้างและที่จะเป็นไปได้มากที่สุดนะครับก็คืออาการมีโรคลมชักนั่นเองครับที่ชายสองคนนั้นเนี่ยก็มีอาการชักอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับและจากอาการที่อาแปะแกได้ชักอยู่หลายรอบเนี่ยก็หมายความว่าในก่อนหน้านั้นนะครับมันมีพยาธิเนี่ยได้ไปชอนชัยอยู่ในหัวหมองอาแปะแกนานแล้วครับดังนั้นเองไอ้คำพูดที่ผู้ใหญ่มักจะสอนเรานักเราหนาว่าอย่ากินเนื้อปรุงสุกๆดิบๆและต้องต้มให้สุกหรือว่าปรุงให้สุกก่อนมันก็ยังเป็นเรื่องจริงที่ยังใช้ได้อยู่ถึงในทุกวันปัจจุบันนี้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าอ้าวแล้วทำไมอย่างนี้ไอ้พวกฝรั่งมันกินเนื้อวัวแบบแรดิบๆแบบนี้มันยังไม่เป็นอะไรเลยล่ะสาเหตุก็ง่ายๆครับก็เพราะว่าเนื้อวัวเนี่ยมันไม่เหมือนเนื้อหมูไงคือไอการปนเปื้อนจากอาหารไม่ว่าจะจากแบคทีเรียชนิดไหนที่ทำให้เรามีอาการอาหารเป็นพิษหรือว่าพยาธินะครับเอาจริงๆเนี่ยมันก็มีอยู่ในทุกเนื้อแล้ว แต่ถ้าว่าเนื้อวัวนะครับมันจะมีความพิเศษหน่อย ก็คือแบคทีเรียเหล่านั้นเนี่ยมันจะไม่ไปอาศัยอยู่ในกล้ามเนื้อของเนื้อวัวฮะแต่ว่ามันจะไปอาศัยเกาะอยู่ตามผิวต่างๆนั่นเอง ดังนั้นนะครับทางพวกองค์กรอาหารและยาของชาติอเมริกันเนี่ยเขาก็ถึงออกมาบอกว่าถ้าอยากจะกินเนื้อวัวสเต็กดิบๆนะก็ได้ แต่ขอให้ทำให้เอรอบๆสเต็กเนี่ยมันสุกก็พอ เท่านี้เองเราก็จะสามารถฆ่าพวกแบคทีเรียที่มันได้เกาะอยู่ตามภายนอกได้แล้ว แต่ถ้าว่ามันก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ ถ้าหากว่าใครกินเบอร์เกอร์เนื้อวัวหรือว่าเนื้อวัวสับ เพราะว่าไอการที่เนื้อต่างๆไม่ได้ถูกสับแล้วก็บะช่อแบบนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็ได้ทำให้พวกแบคทีเรียต่างๆนะครับเข้าไปปนเปื้อนอยู่ในเนื้อส่วนอื่นๆด้วยนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ถ้าใครจะกินเนื้อบดไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูหรือเนื้อวัวก็ตาม กินสุกอย่างเดียวครับ แต่ทีนี้เรามาดูกับเนื้ออย่างอื่นบ้างดีกว่า อย่างเช่นเนื้อไก่นะครับ ที่ก็ห้ามกินดิบอีกเช่นเคย คืออันนี้ไม่รู้เพื่อนๆเคยเห็นเทรนด์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นมาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วหรือเปล่านะ ที่มันจะมีช่วงหนึ่งที่ฝรั่งเขาฮิตๆกินเนื้อสเต็กไก่ดิบแล้วออกมาโชว์กันนะครับ ซึ่งมันเป็นอันตรายมากนะครับ เพราะถึงแม้ว่าไก่เนี่ยมันจะไม่ได้มีพยาธิอะไรเยอะเหมือนหมูนะครับ แต่ว่าเนื้อไก่ก็จะมีแบคทีเรียโหดสลัดเลเวลสูงอยู่เหมือนกัน ที่ชื่อว่าแบคทีเรียอีโคไลครับ ซึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมมีแบคทีเรียชนิดนี้เยอะอยู่ในเนื้อไก่นะครับ ก็เพราะว่า หนึ่ง เนื้อไก่เนี่ยมันเป็นเนื้อที่มีความชื้นสูงครับ พวกแบคทีเรียอะไรก็เลยชอบด้วย และสองครับ ไก่ต่างๆที่เราได้กินกันในทุกวันนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เลยนะ ส่วนใหญ่ มันก็มักจะมาจากฟาร์มไก่ที่ถึงแม้เขาบอกว่าจะสะอาดยังไงนะครับ ก็จะเลี้ยงไว้ติดๆกันอยู่ดีหลายๆตัวนั่นแหละ ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเลยที่จะบอกว่ามันน่าจะมีเชื้อโรคเกิดขึ้นมากมายนะ แล้วทีนี้เนื้อปลาล่ะ ปลาโด่งปลาดิบกินได้ไหมไอ้ก็ต้องบอกว่ามันก็มีพยาธิอยู่เยอะอีกเช่นเคยนะครับ คือถึงแม้จะมีคนมาบอกว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกปลาดิบพวกนี้เนี่ยถ้ากินปลาน้ำเค็มอะไรแบบนี้นะพยาธิมันจะทำอะไรเราไม่ได้ แต่ความจริงก็คือไอ้เรื่องที่เขาพูดนะครับมันก็ถูกฮะ แต่ว่าถูกมาเมื่อสมัย ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว เพราะว่านั่นนะครับมันเป็นผลวิจัยมาตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ ครับ ที่ประมาณยุค เจ็ดสิบ ในยุคที่โลกเรายังไม่ถูกทำลายเนี่ย เอาจริงๆก็ถูกทำลายแล้วแหละ แต่ยังไม่เยอะเท่าทุกวันนี้ จนทำให้อุณหภูมิโลกนะครับมันร้อนขึ้นครับ และพอโลกร้อนขึ้นเนี่ยมันก็เกิดอะไรขึ้น พยาธิต่างๆนะครับมันก็เกิดสายพันธุ์ใหม่ขึ้นมา ที่การวิจัยเหล่านั้นเนี่ยยังไม่ได้ศึกษาครับ ซึ่งมันก็อาจจะไปชอนชัยอยู่ตามปลาน้ำเค็มต่างๆก็ได้ แล้วงี้ถามว่ายังไง เอาเราต้องเลิกกินปลาดิบกันเลยไหมก็ต้องบอกว่าอย่าพึ่งนะครับ สำหรับคนที่เซียนปลาดิบอยากกินจริงๆเนี่ยเขาก็มีวิธีการฆ่าพยาธิเหล่านี้เหมือนกันครับ นั่นก็คือการแช่แข็งแบบเร็วด้วยอุณหภูมิที่ต่ำติดลบมากๆในระยะเวลาหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ว่ากันว่าไอ้อุณหภูมิเยือกแข็งเหล่านี้นะครับมันจะสามารถฆ่าพยาธิได้หลายตัวเลย ก่อนที่เขานะครับจะนำเอาปลาดิบพวกนี้เนี่ยมาเสิร์ฟกับเรา ดังนั้นนะฮะ ถ้าหากจะกินปลาดิบก็ควรจะดูร้านอาหารที่เขาได้รับการรับรองนิดนึงไม่ใช่ว่าร้านที่ไปซื้อปลามาจากแผงขายปลาแล้วมาแล่ขายเลยนะไม่ได้นะถ้าใครบอกอุ๊ยไปกินปลาแช่แข็งนี้มันก็ปลาไม่สดสิก็ เรื่องของเองก็แล้วกัน <laughs> แต่ทีนี้เนี่ยเรากลับมาที่เรื่องเนื้อหมูกันดีกว่าครับ ที่หลายๆคนคงจะสงสัยว่าทำไมกินสเต็กวัวดิบได้แต่กินสเต็กหมูไม่ได้ ทั้งๆที่แบบมันก็เป็นเนื้อแดงเหมือนกันใช่ไหม เราก็เอาไปทำเนื้อหมูให้มันสุกๆแต่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้เหรอ อันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้ครับ เพราะว่าเนื้อหมูนี้เนี่ยมันจะมีพยาธิได้ชอนชัยฮะ ซึ่งสาเหตุที่พยาธิมันได้ชอนชัยเนื้อหมูแต่ไม่ไปชอนชัยเนื้อวัวก็เพราะว่า มันเป็นเรื่องของการวิวัฒนาการล้วนๆเลยครับ ที่ก็ไม่รู้ว่าทำไมบนโลกเรานะครับมันถึงได้มีสายพันธุ์พยาธิที่อาศัยอยู่ในตัวหมูเยอะกว่าในตัวเนื้อวัวครับ นั่นก็เลยทำให้เนื้อหมูเนี่ยมันเป็นเนื้อที่อันตรายกว่านั่นเอง ซึ่งทีนี้หลายๆคนคงจะสงสัยแล้วว่าแอดแอดแอดแล้วไอ้สามคนที่ได้เล่ามาตอนต้นล่ะตอนนี้ชะตาชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างคำตอบก็คืออาแปะกับชายอีกคนหนึ่งที่เขาได้เป็นจักรตุกไปนะครับเขาไม่รอดครับอาการของเขาเนี่ยมันสายเกินกู่แล้วพยาธิเนี่ยมันได้ชอนชัยสมองเขาจนแบบเจ๊งบง แล้วเขาก็ได้ตายในเวลาต่อมาไม่นานครับแต่ถ้าว่าอีกสาวคนหนึ่งที่ได้ทำการผ่าสมองเอาไว้ก่อนเนี่ยเธอก็ได้รับการช่วยชีวิตมาได้ครับหลังจากนั้นก็ไปทำกายภาพบำบัดอะไรกัน ดังนั้นเองก็จงจำไว้นะครับไม่ว่าจะกินเนื้ออะไรก็ตามถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็ให้ปรุงสุกเอาไว้ก่อนด้วยความหวังดีจากช่อง FNDiary นะครับผมสำหรับใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะฮะและวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปเช่นเคยแล้วเด้อบ๊ายบาย